ถวายความเคารพพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทั้งหมดอ้อง อ๊บ อ๊บ
ถึง การขับเคลื่อนการดำเนินงานด้านจิตอาสาไปสู่เยาวชนและบุคลากร
นะครับซึ่งจิตอาสาเก้าสี่เองนั้นก็ผลิตได้ค่อนข้างจำกัด นะครับก็ เพื่อความเข้าใจในการทำงานจิตอาสาและการประสานงานในโอกาสต่อไปนะครับ
หัวใจในพื้นที่กรุงเทพมหานครก่อน เพื่อเป็นแบบอย่างในการพัฒนาสภาพแวดล้อม และความเป็นอยู่ในชุมชนให้อดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตรเพื่อบำบัดทุกข์บำรุงสุขให้ประชาชน และพัฒนาประเทศให้เจริญก้าวหน้า ในมหามงคลวโรกาสวันเฉลิมพระชนม
ทั้งในและต่างประเทศ ที่สมัครที่สมัครใจที่จะช่วยเหลือผู้อื่น ยอมเสียสละเวลา ทั้งแรงกายแรงใจและก็สติปัญญานะครับในการที่จะทำงานที่เป็น สาธารณประโยชน์โดยไม่หวังผลตอบแทนใดๆครับ
ต้องการจิต ที่บริสุทธิ์ที่เข้ามาช่วยด้วยด้วยหัวใจจริง ผมจำต้องแสรับสั่งแล้วว่าแม้แต่ตัวเราหมายถึง
มาด้วยพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ เพิ่มจำนวนมากขึ้นเรื่อยๆ จากหลายหมื่นกลายเป็นหลายล้านคน และกระจายตัวไปทั่วประเทศ
ที่จะส่งผลกระทบต่อประชาชนในพื้นที่ โดยจิตอาสาก็จะเข้าไปช่วยเหลือบรรเทาความเดือดร้อนจากภัยพิบัติดังกล่าวนะครับครอบคลุมทั้งทั้งประเทศนะครับแล้วก็มีโรงเรียนจิตอาสา โรงเรียนจิตอาสานี่ก็จะมีหน้าที่ในการผลิต วิทยากรจิตอาสาเก้าสิบ นะครับแล้วก็มีพันเอกเฉลิมพลประเสริฐกุลนะครับเป็นรองผอรมนอยู่นะครับ ซึ่ง จิตอาสาเก้าสี่แต่ละจังหวัดนี่ก็จะช่วยขับเคลื่อนประสานงานใน
เป็นโครงการที่ว่าเราประชาชนธรรมดาจะทำความดีเล็กๆน้อยๆให้ประเทศชาติตอบแทนคุณแผ่นดินตอบแทนคุณใน
เก้าสี่นี่คือนามเรียกขานของพระองค์ท่านนะครับ ซึ่งก็จะมีหน้าที่ควบคุมอำนวยการประสานการปฏิบัติเพื่อให้การ
มาด้วยพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์
เก้าสี่เนี่ย มี มีภารกิจในการส่งเสริมสนับสนุนการดำเนินงานในด้านเศรษฐกิจสังคมจิตวิทยาและการพัฒนาประเทศอย่าง